วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว PICO สี่ Ultra นะครับแว่น วี อาร์ แล้วก็ เอ อาร์ แบบ Mixed Reality ตัวท็อปจากค่าย Pico กันครับโดยเราจะรีวิวในมุมมองของคนที่ไม่เคยใช้ วี อาร์ มาก่อนเลยนะครับรวมถึงยังมีปัญหาเรื่องของการมึนหัวหรือว่าเวียนหัวง่ายเวลามองภาพเคลื่อนไหวหรือว่าแสงไฟวูบวาบด้วย เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันครับว่า PICO สี่ Ultra ราคาเกือบ สองหมื่น บาทตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับมือใหม่แล้วคนที่เวียนหัวง่ายหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องของความสบายในการสวมใส่กันก่อนเลยครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันสำคัญมากเพราะว่าอุปกรณ์ วี อาร์ เนี่ยเวลาเราใช้งานนะครับเรามักจะต้องใส่มันนานมากหลายสิบนาทีหรืออาจจะเป็นชั่วโมงได้ไม่ว่าจะเล่นเกมดูคอนเทนต์ต่างๆครับเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่สบายแล้วเนี่ยเรื่องอื่นนี่แทบไม่ต้องพูดถึงเลย ตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่า PICO สี่ Ultra เนี่ยใส่สบายมากครับมากจนตอนที่ลองครั้งแรกเนี่ยแปลกใจเลย เพราะว่าการ balance น้ำหนักเนี่ยทั้งด้านหน้าด้านหลังทำมาดีมากครับไม่รู้สึกว่าโดนดึงไปด้านหน้าหรือว่าต้องเกร็งคอเพื่อแบบ balance น้ำหนักไว้เลยตรงนี้นะครับก็เพราะว่าการออกแบบของ Pico เนี่ยเขาเอาแบตเตอรี่มาไว้ด้านหลังครับตรงบริเวณตรงนี้ช่วยให้มันสามารถ balance น้ำหนักกับตัวแว่นที่อยู่ด้านหน้าไว้ได้ ตัวน้ำหนักห้าร้อยแปดสิบกรัมของตัวเครื่องเนี่ยก็เลยถูกกระจายไปไว้ด้านหน้าสามร้อยกรัมครับแล้วก็ด้านหลังอีกสองร้อยแปดสิบกรัม เรียกว่าแบ่งกันครึ่งๆจนรู้สึกว่าเวลาใส่เนี่ยเหมือนใส่หมวกมากกว่าใส่แว่น วี อาร์ แต่ดีไซน์นี้นะครับมันก็มีจุดอ่อนอยู่เหมือนกันครับโดยเฉพาะกับสายนั่งชิลดูคอนเทนต์ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงกันในส่วนถัดไปครับ แล้วก็สำหรับคนที่สายตาสั้นจนต้องใส่แว่นนะครับอาจจะกำลังสงสัยว่าเวลาใช้งานแว่น วี อาร์ ตัวนี้เนี่ยมันต้องใส่แว่นเล่นด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็จะมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายครับ ข่าวร้ายก็คือคุณกำลังต้องใส่แว่นเล่นอยู่ดีครับแม้ว่าเหมือนก็หน้าจอเนี่ยมันจะอยู่แบบใกล้ตามากแต่ว่ามันก็ยังไกลเกินไปสำหรับคนที่สายตาสั้นมากๆเนี่ยก็ยังมองไม่ชัดซึ่งการใส่แว่นเนี่ยนะครับทำให้บางกรณีเนี่ยเวลาเราเล่นอยู่อาจจะมีแสงสะท้อนเกิดขึ้นที่แว่นบ้างอาจจะรบกวนนิดหน่อย ส่วนข่าวดีก็คือ Pico เนี่ยเขาทำพื้นที่ด้านหน้าออกมาได้ดีมากครับมีช่องว่างพอสำหรับคนที่ใส่แว่นเลยแว่นจะไม่แบบโดนเลนส์ด้านในแล้วก็ไม่โดนบีบด้านข้างด้วยเรียกว่าแบบสามารถสวมปุ๊บเข้าไปได้สบายเลย มาถึงคำถามสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือใช้แล้วเนี่ยจะเวียนหัวอ้วกพุ่งแบบว่านอนซมเป็นวันไหม เรื่องนี้นะครับจากที่ผมลองใช้เนี่ยทั้งการใช้งานทั่วไป ใส่เล่นเน็ตดู YouTube เล่นเกมทั้งแบบยืนนั่งนอนเดินวิ่งเลยนะครับก็พบว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องของการเวียนหัวเลย ยกเว้นอยู่กรณีเดียวเท่านั้นเองครับที่แบบใส่แล้วยังเกือบเวียนหัวอยู่บ้างเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปทีละส่วนนะครับพร้อมกับดูภาพจริงจากตัว Pico Ultra กันไปเลยครับ เอาละครับจะเห็นว่าในส่วนพื้นที่เริ่มต้นนี้ซึ่งขอเรียกว่า Desktop แล้วกันนะครับมันจะนิ่งแล้วก็กว้างทำให้เราไม่รู้สึกมึนหัวแถมเราเลือกปรับทิวทัศน์ได้หลายแบบนะครับทั้งป่าทะเลทรายอวกาศตามชอบเลยครับ และที่สำคัญตรงนี้นะครับใครกังวลว่าอาจจะยังรู้สึกมึนอยู่ก็สามารถเปิดโหมด เอ อาร์ ให้เรามองเห็นข้างนอกได้ครับด้วยการเลือกตรงนี้ครับ พอเลือกแล้วเนี่ยเราก็จะมองเห็นทิวทัศน์ข้างนอกที่เป็นของจริงได้ ซึ่งด้วยกล้องของ Pico สี่ Ultra เนี่ยที่มีถึง สอง ตัวซ้ายขวา ความละเอียด สามสิบสอง เมกะพิกเซลนะครับ และเป็นสีด้วย ทำให้โหมด เอ อาร์ เนี่ยดูสมจริงรู้สึกเป็นธรรมชาติ สามารถกะระยะใกล้ไกลได้นะครับ ช่วยเลี่ยงหรือลดอาการมึนหัวไปได้เยอะเลย ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานแต่ละแบบกันครับ ซึ่งจะเป็นจุดที่เพิ่มความเสี่ยงที่อาจทำให้มึนหัวมากขึ้นได้ โดยเริ่มจากการดูวิดีโอนะครับ ที่ส่วนตัวผมมองว่าการดูวิดีโอด้วย วี อาร์ เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำไม โดยที่ผมลองใช้งานนะครับ จะเป็นแอป YouTube สำหรับ วี อาร์ ครับ ซึ่งก็สามารถโหลดได้จาก Store ของตัว Pico เลย พอเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าบรรยากาศเหมือนอยู่ในโรงหนังเลยครับ จอใหญ่มหึมามาก แถมยังสามารถปรับให้จอเนี่ยใกล้หรือว่าไกลได้ตามใจชอบด้วย ส่วนเรื่องเสียงเองเนี่ยลำโพงของ Pico Ultra เนี่ยก็ดังฟังชัดครับ เรียกว่าถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่แบบไม่มีเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับ ก็ไม่ต้องใส่หูฟังเลยก็ได้ ตัวคอนเทนต์แบบ วี อาร์ นะครับที่อยู่บน YouTube เองเนี่ยก็มีไม่น้อยเลยแล้วก็หลากหลายด้วย ทั้งท่องเที่ยวเพลงแล้วก็อื่นๆนะครับ สามารถ search หาผ่านช่อง search ด้านบนได้ แต่ตรงนี้นะครับผมก็เจอปัญหาของการออกแบบแบบวางแบตไว้ตรงที่คาดหัวด้านหลังแล้ว เพราะว่าเวลาเราเอนตัวพิงแบบพนักพิงหรือว่าผนังเนี่ยมันจะไม่ค่อยสบายครับ เพราะว่าความนูนของแบตมันทำให้เราพิงหัวไม่ถนัด หรืออาจจะตกใจเวลาพิงไปกระแทกปึ๊กได้อยู่เหมือนกัน มาต่อกันกับการเล่นเกมครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่ผมเจอจุดอ่อนที่ลองแล้วครับให้รู้สึกเวียนหัวไปวูบหนึ่งเลย โดยเกมที่ผมลองนะครับก็จะมี สี่ เกมด้วยกันก็คือเกม Dance Dash ครับ แล้วก็ Beat Saber แบบเล่นฟรีผ่าน วี อาร์ Chat เกม All in One Sport แล้วก็เกม Relaxing Waterfall ซึ่งเจ้าตัว Relaxing Waterfall นี่แหละครับตัวปัญหาที่ทำให้มึนหัวไปนิดหน่อย จุดที่ทำให้มึนหัวนะครับก็คือการที่ตัวเกมเนี่ยพาเราเคลื่อนที่ไปโดยที่เราไม่ได้เป็นคนบังคับเอง แถมยังดึงเราขึ้นไปลอยอยู่กลางอากาศแป๊บหนึ่งด้วย เรียกว่ากระตุ้นอาการเมาการเคลื่อนไหวหรือว่า motion sickness กันแบบเต็มๆเลย ส่วนเกมอื่นๆนะครับไม่มีปัญหาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเต้น ฟันดาบ วิ่งนะครับโอเคหมดเลย ถ้าถามว่า Pico สี่ Ultra ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่เริ่มเล่น วี อาร์ เป็นครั้งแรกไหมเนี่ย ในแง่ของประสิทธิภาพนะครับก็คงต้องบอกว่าเหมาะอยู่ครับ เพราะว่ามันครบเครื่องมากทำได้ทุกอย่างตามสไตล์ของอุปกรณ์ตัวท็อปเลย แต่ว่าถ้ามองในแง่ของราคาเนี่ยผมว่าอาจจะยังไม่เหมาะนัก เพราะว่าราคา สองหมื่น บาทเนี่ยมันก็เอาเรื่องอยู่ โดยเฉพาะถ้าเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะใช้งาน วี อาร์ ในลักษณะไหนดูคอนเทนต์เล่นเกมทำงาน หรือว่าอาจจะกังวลว่าเราอาจจะใช้ไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะอาจจะมึนหัวเนี่ยการมองรุ่นรองๆลงมาหรือว่าแม้แต่หามือสองที่ราคาสบายกระเป๋าเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า หรือว่าผู้ชมท่านไหนนะครับใช้แว่น วี อาร์ ไม่ว่าจะเป็น Pico สี่ Ultra ตัวนี้หรือว่าจะเป็น Quest เป็นตัวไหนเนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ลองมาแชร์มาแลกเปลี่ยนกันได้ในช่องคอมเมนต์ข้างล่างเลยครับ